จะเป็นไปไม่ได้แท้ ก็ต้องจับมาทำเมียสิ ฉันจะยอมไม่ได้หรอก ไม่อยากให้ผู้หญิงหน้าไหนเอามาเป็นเสี้ยนหนามหัวใจของฉัน
เราจะหนีไปจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
อะไร เดี๋ยวประทานโทษนะคะคุณเป็นส้นตีนอะไรคะ เป็นไรคะ เอ๊ะ ก็ไม่ได้ดูหนังหน้าเขาก่อนไง คืออยากคายมากหนังหน้า ทำไม
เดี๋ยว คุณเป็นใครกันเหรอคะ
เป็นใครเหรอ ที่จะบอกให้แนะนำให้รู้จัก ฉันนี่สบาย เป็นเมียของพี่อัศวิน หัวหน้าซ่องโจรเนี่ย
สวินา
เดี๋ยว พวกหล่อนเนี่ยเป็นใคร เฮ้ยองค์หญิงไหมคะผมฉันคิดออกแล้วไหมคะว่าเราจะออกมาจากที่นี่ได้ยังไง
ที่ปล่อยใคร
ผู้หญิงคนนี้ไหมคะองค์หญิงต้องแกล้งเขาหลอกพูดจาดีๆไหมคะแล้วก็ให้เขาว่าพาเราออกมาจากที่นี่ไหมคะ
ขอบใจมากนะ
เพคะองค์หญิง เราต้องข่มไว้ก่อน ทำไม
ขอโทษทีนะจ๊ะน้องสาวคนสวย
สวย
สวยจังเลยนะหุ่นก็ดี ดูสิหุ่นเหมือนเสาไฟฟ้าเลย สวยจ้ะ หุ่นดีค่ะสวยจ้ะลูก
แหมทำเป็นพูดชมไม่ได้แหมสวยตั้งแต่เกิดแล้วล่ะขอบใจนะที่ชมฉันนะฉันสวยอยู่แล้วล่ะ
น้องสาวชื่อสบายใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
คือว่า
ทำไม
ฉันทั้งสามคนน่ะไม่ได้เต็มใจที่จะมาอยู่ที่นี่เลยจ้ะ ฉันถูกฉุดมาที่นี่นะจ๊ะ
เธอแน่ใจนะว่าเธอได้ไม่ได้สมัครมาจะมาเป็นเมียของ
ไม่จริงจ้ะ
สมัครใจหรือเปล่า
เปล่าจ้ะไม่ได้สมัครใจมาที่นี่เลยความจริงแล้วฉันเอง นามว่าลัดดารุ่งทิพย์แห่งแผ่นดินปัญจรานครจ้ะ ฉันถูกลักพาตัวมาที่นี่ ถ้าหากว่า สบายเมตตาฉันนะช่วยปล่อยฉันสามคนออกไปจากที่นี่ได้หรือเปล่านะจ๊ะขอร้องฉันสัญญานะถ้าเธออยากจะได้อะไรนะอยากจะได้ชุดสวยๆแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาในเมืองหลวงน่ะมีเยอะแยะมากมายเลยฉันจะหาให้ทุกอย่างแต่ว่าขออย่างเดียวตอนนี้น่ะปล่อยฉันออกไปจากซ่องโจรนี้ก่อนได้หรือเปล่า
จริงเหรอ
ใช่จ้ะ
ถ้าหากว่าฉันปล่อยเธอไปเนี่ยฉันจะได้สิ่งตอบแทนนั่นคือแก้วแหวนเงินทองชุดสวยๆนั่นเหรอ
ใช่แล้วจ้ะและที่สำคัญเธอก็ได้เป็นเมียของอัศวินน้ำคนเดียวไง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ฉันจะปล่อยพวกเธอไปก็ได้
ทางออกอยู่ตรงไหน
แต่เธอต้องสัญญาแล้วนะ
สัญญา
เธอห้ามคืนคำนะ รีบไปเลยตรงนู้นทางออกรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่าลืมสัญญาฉันล่ะ ขอบใจนะ ไปเลย ไปเลย โอ๊ย ที่นี่ก็ต้องมาเป็น ไอ้หาผัวที่ไหน พี่อาจจะไม่นานต้องเป็นผัวฉันคนเดียว
พี่ทิพย์ อ้าวสบาย
ขาผัวขา
เรียกพี่แบบนี้ได้ไง แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฮะสบาย
เอ้า
วันนี้ไม่ไปตลาดหรือไง
ก็คือฉัน ก็ไม่ได้มีธุระอะไรก็คือฉันก็
อ๋อ
มา
ก็งั้นสบายมาที่นี่ทำไม
ก็
แต่ก่อนแล้วเห็น
ผ่าน
ผู้หญิงที่ชื่อว่ารุ่งทิพย์บ้างหรือเปล่า
อ๋อลุง
พี่ให้เขารอพี่อยู่ที่นี่นะ พี่เห็นบ้างไหม
อ๋อฉันคือว่า ฉัน
เห็นหรือเปล่าสบายก็สบายอยู่ที่
ไม่เห็นเพราะฉันปล่อยไปแล้ว
อ๋อ ฮะ อ่อยไปแล้วงั้นเหรอ ยุ่งจริงๆเลย
ตายแล้วครับ
ออกศึกข้านึกแต่ลบ แต่ลบ จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น หากรอดชีวิตกลับมา หากัน
โอ้โหเฮ้ย
แม่ดาวเรืองของพี่ มึงเคยดูหนังปะล่ะ
อยากจะถีบมึงเหลือเกินเพราะว่าเป็นผู้หญิงตัวจริงไม่กล้าทำแบบนั้น
มึงไม่เคยดูสายโลหิตใช่ไหม
จะบ้าเหรอเขาเล่นเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
สายโลหิต
สายโลหิตที่ไหนล่ะ
เรื่องอะไร
นาคี
ไอ้จะไล่ไปขายขนมจีบกับแม่เลยมึงเนี่ย
โอ้ย
นี่ ฮะ หาไข่นกกระทากูป่ะ โอ้ย แต่หลายฟองเลยเดี๋ยวแบ่งให้กูมั้งนะ
ชอบของกินกูด้วย
เป็นไรน้อง เป็นไรจ๊ะ
พี่อัศวินนาเขาทำร้ายร่างกายฉัน
อัศวินนาเหรอ
ตบหน้าฉัน
พี่
ท่านพีสมะ
มาเรื่องอะไรกัน มาให้กูงงอีกแล้ว
ท่านพีสมะ
ฮะ
อัศวินนาทำร้ายผู้หญิงอะ